CAT SITTER
สวัสดีครับวันนี้ CAT SITTER Channel จะพาท่านผู้ชมมาเลือกซื้อมุ้งลวดเพื่อไปติดตั้ง เราจะได้หมดปัญหามุ้งลวดขาดจากสัตว์เลี้ยงกันนะครับ โดยวันนี้เราจะใช้มุ้งลวดของ Pet Mesh จากนั้นเราก็ต้องใช้อุปกรณ์ในการติดตั้งมุ้งลวดก็คือลูกกลิ้ง ลูกกลิ้งตัวนี้จะใช้ในการกดขอบมุ้งลวดนะครับ เพื่อให้มุ้งลวดเนี่ยเข้าล็อก แล้วก็ตัวล็อกมุ้งลวดอีกทีหนึ่ง ซึ่งอันเก่าเนี่ยมันขาด เราก็จะมาเปลี่ยนมุ้งลวดกัน เริ่มจากถอดมุ้งลวดอันเก่าออกมาก่อนนะครับ จากนั้นเราก็แกะมุ้งลวดอันเก่าเนี่ยทิ้งไปเลย เพราะว่ามันขาดเป็นรู แกะให้หมดเลย แล้วก็มัดให้เรียบร้อยเพื่อที่จะเอาไปทิ้งให้ถูกต้อง เพราะว่ามันเป็นลวดนะครับ มันอันตรายสำหรับคนเก็บขยะนะครับ มันจะตำมือเขา งั้นเราต้องมัดให้เรียบร้อยก่อนนำไปทิ้งขยะ แล้วก็ใส่ถุงให้มิดชิดด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอามุ้งลวดมาตัดให้มันพอดีกับมุ้งลวดเก่า แล้วก็ทำการวัดขนาดมุมแต่ละมุมเนี่ยให้ตรงกับขอบนะครับ พอได้จากนั้นนำที่กดมุ้งลวด รีด รีดตามขอบให้มันแน่น มันจะได้ตึง แล้วมุ้งลวดก็จะตึง ถ้าเรารีดดี มุ้งลวดก็จะตึง แล้วก็ไม่ไม่หย่อน จากนั้นก็ติดตั้งโดยการกด กดยางขอบมุ้งลวดเข้าไปให้มันแน่นนะฮะ กดยางตรงขอบให้แน่นโดยใช้ปลายของอุปกรณ์ของเราเนี่ยกด กดลงไปให้แน่นเลย พอครบทุกด้านแล้วเราก็จะเอามุ้งลวดเนี่ยไปติดตั้งที่เดิม ก็เป็นอันเสร็จการติดตั้ง เรียบร้อย มุ้งลวดตึงใหม่และไม่ขาดจากเล็บน้องแมวอีกแล้ว เพราะว่าเราเปลี่ยนเป็นชุดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ
ขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของ CAT SITTER ด้วยนะครับ